สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า เหตุบ้านการเมืองตอนนี้ผมขอมาพูดอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะผมไม่ได้เข้ามาพูดหลายวันแล้วเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวรายการผมจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ เอ่อ คนเสื้อแดง คนรักทักษิณต้องการให้ประชาชนส่วนใหญ่ประณามการทำเรื่องไม่ถูกต้องของกัมพูชาใช่ไหมครับ โอเคครับ เราด่ากัมพูชาได้ เราด่าฮุนเซนได้ นายกเราเองก็ต้องถูกด่าเหมือนกัน เพราะนายกคือคนสาธารณะ ถ้าด่าไม่ได้ก็ไม่ต้องมีก็ได้ครับนายก แล้วการที่นายกทำอะไรก็ชักช้า น่ารำคาญ น่าเบื่อแบบนี้ พูดยากครับ มีคนเสนอแนะทางออกให้ประเทศไทยด้วยการให้นายกลาออก แต่คนอย่างเคสามถุยก็บอกว่าไม่ยอมให้ลาออก เพราะพวกตนเป็นคนเลือกมา พวกตนก็มีจำนวนเสียงน้อยกว่าเขาด้วยสิ ถึงเป็นอันดับสองก็ตามแต่ แต่ก็ถือว่าน้อย เพราะคนส่วนใหญ่ของประเทศก็ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทย ผมคนหนึ่งก็ไม่ได้เลือกเหมือนกันครับ ทำไมถึงไม่ได้เลือกล่ะ เพราะว่าผมเองผมไม่พอใจพรรคเพื่อไทยหลายเรื่องในอดีต ตั้งแต่เป็นไทยรักไทยแล้วก็พลังประชาชนแล้วครับ ก็อย่างที่ว่าแหละ ผมคนใต้ เจอทักษิณตั้งราคายางสองร้อยไปเดือดร้อนทั้งประเทศ แต่คนที่รักทักษิณบอกว่า รัฐบาลนั้นรัฐบาลนี้ต้องรับผิดชอบ ยุคสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ คุณก็ไม่เห็นบอกให้เขารับผิดชอบนี่ครับ จริงไหม มาถึงรัฐบาลเศรษฐา คุณก็ไม่ได้บอกให้เขารับผิดชอบ วันนี้กลับมาถึงรัฐบาลของแพทองธาร คุณก็ไม่ได้บอกให้เขารับผิดชอบ นี่หมายความว่าไงครับ ก็ปัดความรับผิดชอบต่อไปสิ วันนี้ท่านนายกยังไม่ลาออกนะครับ จะอยู่ต่อไปก็ไม่มีประโยชน์ แล้ววันก่อนผมได้ดูคลิปวิดีโอที่ผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดีแหละสวยด้วย เขารักทักษิณเพราะทักษิณปราบยาเสพติด เขารักทักษิณเพราะทักษิณทำโครงการกองทุนหมู่บ้านละหนึ่งล้าน ไอ้การปราบยาเสพติดเนี่ยมันก็ดีครับ ผมเห็นด้วย แต่สิ่งที่เขาทำในยุคทักษิณคือ ฆ่าตัดตอน จับแพะ เยอะที่สุดในในประวัติศาสตร์ของการแก้ปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วย แล้วจากนั้นยังไงต่อครับ คนที่เป็นแพะแล้วตายไปญาติพี่น้องก็ไม่รู้จะไปทวงความยุติธรรมจากใคร มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับเรื่องนี้ ส่วนเรื่องกองทุนหมู่บ้านละล้าน อันนั้นคือการปล่อยเงินกู้ของรัฐบาลครับ การปล่อยเงินกู้ของรัฐบาล โดยบอกให้ประชาชนไปคิดโครงการมา แล้วก็มากู้เงินกับกองทุนหมู่บ้าน เอาไปทำธุรกิจ พอทำธุรกิจจนมีกำไรแล้ว ก็เอาเงินไปคืนกองทุน คืนเท่าไหร่ไม่รู้ ผมไม่ได้ไม่ได้ไปกู้มา ปัญหาก็คือ คนที่ไปกู้กองทุนหมู่บ้านมาครับ โดนกันทุกคน โดนกันทั้งระบบ โดนอะไรล่ะครับ เอาเงินเข้ามาแล้วไม่คืนไงครับ ก็ทำให้กองทุนหมู่บ้านเจ๊ง แล้วคนส่วนใหญ่ที่ไปเอาเงินตรงนั้นมา ก็ไม่ได้เอาไปลงทุนทำธุรกิจอะไรเลย ชาวบ้านเอาไปทำอะไรครับ ซื้อโทรทัศน์ตู้เย็นมือถือใหม่ รถมอเตอร์ไซค์ รถเก๋ง รถกระบะ เข้าบ้านกันเต็มเลย ยุคนั้นน่ะ แล้วถามว่าซื้อมาทำไม ซื้อมาอวดไงว่ากูนี่มีปัญญาไปกู้เข้ามานะ กูซื้อของมาใช้นะ กูต้องมีนะของดีอย่างนู้นอย่างนี้ สุดท้ายพอรัฐบาลทักษิณหมดอำนาจ ไม่มีปัญญาผ่อน ก็ต้องคืนของให้เขาไปทั้งหมด เรื่องนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในรัฐบาลทักษิณนะครับ และจะภาคภูมิใจกับไอ้กองหนี้หมู่บ้านละล้านทำไม หรือแม้กระทั่งไอ้ปราบยาเสพติดที่เอาแพะมารับบาปเยอะแยะ ถ้าผมจะพูดอย่างนี้บ้างล่ะครับ ผมเองไม่ได้ชอบอะไรในตัวท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเท่าไหร่ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกคนดูนะครับก็คือ ท่านประยุทธ์จันทร์โอชาทำโครงการไว้สองโครงการก่อนเลือกตั้งด้วย ไม่ได้ทำเป็นนโยบายหาเสียงเหมือนพรรคเพื่อไทยด้วย อันแรกก็คือบัตรประชารัฐ ท่านมองเห็นว่าคนจนต้องมีการพัฒนาต้องมีการช่วยเหลือ ในขณะที่รัฐบาลต่างๆที่ผ่านมาเอาคนจนเป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ด้วยการให้ไปกากบาทเลือกตน เลือกเสร็จแล้วก็ไม่พัฒนาคนจนให้รวยขึ้นสักที คนจนก็จนต่อไป ครับก็ไม่ได้เถียงว่าในยุคสมัยของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะแก้ปัญหาความยากจนได้ไม่เต็มร้อย คือแก้ได้ไม่เต็มร้อย แต่ก็ทำให้คนจนเนี่ยได้มีโอกาสได้ใช้ผงซักฟอกฟรี ยาสีฟันฟรี แปรงสีฟันฟรี หรือจะเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในร้านค้าที่เขียนป้ายธงฟ้าฟรี โดยที่รัฐบาลเป็นคนจัดการเรื่องทั้งหมดครับ อ่า ผมรับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีแรกได้มา สามพัน ปีที่สองได้บัตรประชารัฐ แล้วก็ใช้ยาวมาจนถึงปัจจุบันนี้ อีกอันหนึ่งครับ ที่รัฐบาลเพื่อไทยไม่ได้คิดและก็ไม่ได้ทำ แต่เป็นสิ่งที่ผมไปไปประสบพบเจอทุกวันที่ร้านขายอาหาร เพราะผมต้องไปซื้ออาหารบ่อยนะ เขาฝากผมไปซื้อบ้าง หรือตัวเองก็ไปซื้อกินเองบ้าง จะเห็นหนึ่งอย่างก็คือพร้อมเพย์ คิว อาร์ Code ท่านประยุทธ์เป็นแค่ทหารนะครับ ท่านคงจะเก่งเรื่องการรบ แต่เรื่องเศรษฐกิจปากท้องประชาชนท่านก็น่าจะไม่เท่าไหร่หรอก แต่อยู่ๆท่านก็ไปทำไอ้พร้อมเพย์ขึ้นมาเนี่ย ทั้งคนเกลียดประยุทธ์ทั้งคนรักประยุทธ์เหมือนกันทั้งหมดคืออะไรก็ต้องใช้ เพราะอะไรถึงต้องใช้ เพราะมันเป็นความสะดวก ประชาชนมีแอปถุง อ่า มีแอปกระเป๋าตังค์ ทางร้านค้ามีแอปถุงเงิน เอาแอปกระเป๋าตังค์ไปสแกนกับแอปถุงเงิน เงินก็จะเข้าไปในแอปถุงเงิน แล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารไปเลย ทางร้านไม่ต้องทำอะไร แล้วทางร้านก็จะได้เงินอย่างง่ายๆ อืม แต่ทีนี้ครับ พอย้ายมาเป็นรัฐบาลเศรษฐา เริ่มต้นก็เกิดปัญหาคือ ทำเรื่องของธุรกรรมทางธนาคารให้มันดูแย่ ด้วยการให้ประชาชนต้องพกบัตรไปทุกธนาคาร ในอดีตนะครับ เฉพาะธนาคารที่ตัวเองมีสมุดบัญชีไม่ต้องใช้บัตรประชาชนก็ได้ แต่ปัจจุบันต้องใช้ ต่อมาครับ โทรศัพท์มือถือหาย ทำไงดีอะ มือถือมันหายไง พอโทรศัพท์มือถือหาย ปัญหาที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมครับ หรือหรือลืมโทรศัพท์ก็ได้อะ คุณไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย เวลาคุณจะฝากเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ มันฝากไม่ได้ เพราะมันจะต้องใช้โทรศัพท์รับรหัส โอ ที พี เลขหกตัว แล้วต้องมีบัตรประชาชนไปด้วย เขาบอกกันประชาชนฟอกเงิน หมายความว่าไงครับ ประชาชนอย่างพวกผมนี่จะไปฟอกเงินอะไรล่ะครับ ทุกวันนี้คนจนก็คือจนจริงๆ หากินก็ลำบากอยู่แล้ว อาชีพการงานที่ดีๆมั่นคงก็ไม่มีนะครับ แต่รัฐบาลก็ยังทำตัวอยู่แบบนี้ นี่หมายความว่าไงครับ หมายความว่ารัฐบาลเองก็ไม่ได้จริงใจจะแก้ปัญหาอะไรของประชาชนไง แต่ผลักภาระมาที่ประชาชนทุกเรื่อง แล้วเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็ไม่มีใครได้ใช้เลยสักคน ผมเองที่กำลังอัดวิดีโออยู่ณขณะนี้ ใช้เงินอะไรครับ เงินหมื่นของท่านนั่นแหละ แต่เผลอไปทำหายจำนวน เผลอไปทำหายจำนวน หกพัน บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนกันยาที่ผ่านมา แต่ผมขำตัวเองที่ตัวเองทำมาทำเงินหายไป หกพัน น่ะ ยังได้ใช้ สี่พัน แต่คนที่ไม่ได้ทำเงินหาย และรอความหวังอยู่ยังมีอีกเยอะครับ ยังไม่ได้ ทำไมไม่ช่วยกันเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินตรงนี้ สุดท้ายก็ไปโทษภาษี ภาษีทรัมป์ อ่า และบอกด้วยว่านะ ขอเลื่อนไปไม่มีกำหนด แต่ยังไงก็จ่าย จะจ่ายชาติไหนล่ะครับ เนี่ยที่ผมออกมาพูดนี่นะครับ เพราะผมก็คือประชาชนคนหนึ่ง ก็เหมือนวันก่อนที่คุณน็อต อ่า วรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์อ่ะ เขาได้ถามคำถามไปที่ท่าน เขาเรียกเจ๊เพนเนาะ จักรภพเพ็ญแขน่ะ และคำตอบของท่านคือไม่ใช่พ่อฮุนเซนน่ะ คือไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่างเลย มันก็แปลกดีนะครับ คือพอมีคนไปตั้งคำถามอย่างนั้นบอกว่าเป็น อ่า แนวคิดแบบสลิม เออ สลิมนี่เขารักสถาบันนะครับ ถ้าคุณรักสถาบันคุณก็อย่าไปด่าเขาว่าเป็นสลิมนะครับ เพราะเขาจะปกป้องตัวเองด้วยกันบอกว่ากูรักสถาบัน แล้วมึงละรักหรือเปล่า ต้องขออภัยที่ใช้คำหยาบนิดนึงนะครับ การเมืองไทยยุคนี้มันพูดยากนะครับนะ เหมือนที่อาจารย์จตุพลแกเคยพูดเอาไว้ อาจารย์จตุพลชมพูนิชบอกว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปพูดเรื่องการเมืองในที่สาธารณะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาอะเล่นสีไหน ตอนนี้กีฬาสีเนี่ยมันมีหลากสีขึ้นไปทุกวัน สีแดงบ้าง สีเหลืองบ้าง สี รวมบ้าง สีนู่นสีนี่บ้าง สีนั่นบ้าง แล้วซวยสุดคืออะไรครับ เสพข่าวด้านเดียว ไม่มีการเสพข่าวหลายๆด้าน ถ้าผมจะพูดตรงนี้ อ่า น่าจะเป็นช่วงการทิ้งท้ายหน่อยเนาะ ก็คือคำพูดที่ว่า กัมพูชาสร้างเฟกนิวให้คนน่ะคลั่งชาติ ส่วนประเทศไทย กัมพูชาก็ทำให้คนไทยรักชาติมากขึ้น เพราะอะไรครับ กัมพูชาสร้าง fake news ให้คนกัมพูชาคลั่งชาติ แล้วมาทำร้ายประเทศไทย มา มาโจมตีประเทศไทยในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กเต็มไปหมด ด่าไทยสารพัด แต่คนไทยกลับรักชาติมากขึ้น ทีนี้ คนเสื้อแดงหลายคนนะครับ รวมทั้งคุณเคด้วยก็ได้ คุณจะไปด่าเกรียนคีย์บอร์ดไปหมดเลย คนนั้นผิด คนนี้ผิด แล้วมึงแน่จริงมึงก็ออกไปลบเองเลย แล้วทำไมคุณไม่ไปด้วยล่ะครับ ก็ไปช่วยกันลบสิครับ คุณจะไปด่าเกรียนคีย์บอร์ดเขาก็ไม่ถูก เนี่ย ถ้าเปลี่ยนนายก เปลี่ยนรัฐบาลเป็นคนอื่น ทำเรื่องเดียวกันน่ะ พวกคุณก็ด่าเขาครับ อย่าตอแหลว่าไม่ด่านะ อย่าตอแหลว่าเห็นใจรัฐบาลนะ ไม่มีหรอก เพราะสมัยลุงตู่อ่ะ ด่ากันหลายคนนี่ แขกคำปากาก็ด่าเสียเสียหาย ตอนนี้เป็นไงอ่ะ คุณลัคนาปันวิชัยก็ไม่กล้าด่า แปลกดีนะครับ อืม เอาแบบนี้เลยดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ ผมมาพูดแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครมีความเห็นอะไรเรื่องเกี่ยวกับตรงเนี้ย ยังไงก็คอมเมนต์กันได้ ผมไม่มีปัญหา แต่ขอเถอะครับว่าช่วยกันคอมเมนต์ให้มี คำพูดที่สุภาพหน่อย อย่าใช้คำหยาบ แล้วเราไม่ต้องมานั่งด่าทออะไรกันนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมีเรื่องอะไร ค่อยมาคุยกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ทิ้งท้ายไว้เหมือนเดิมนั่นแหละ เผื่อใครจำไม่ได้ว่าทิ้งท้ายผมขออนุญาตลงหมายเลขบัญชีธนาคารเดิมนะครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นสำหรับการสนับสนุนช่องนี้ ผมไม่ได้มีเจตนารมณ์จะทำให้ใครต้องทะเลาะกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจไว้ตรงนี้เนาะ ยาวมามากพอสมควรแล้วก็เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ